สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมนะครับคอกควายของลุงเอียดนะครับที่ลุงเอียดให้กิน เจ ที Smart Buff นะครับ สวัสดีครับลุงเอียดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนี้นะครับ
ครับผมลุงละเอียดชำนิเขตการครับสามสิบสี่หมู่สิบ ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันครับจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับ ลุงเอียดเริ่มใช้ เจ ที Smart Buff มานานยังครับเนี่ย
ครับมันประมาณสักเกือบเกือบปีแล้วครับ
เกือบเกือบปีแล้วเนาะ
ครับ
ลุงเอียดให้ใช้สูตรไหนมั้งครับ
ใช้สูตรสูตรนี้สำหรับพ่อพันธุ์ครับ
สูตรสีน้ำเงินนี่นะ
ครับ
อ่า
เรามาตัวสองสำหรับแม่พันธุ์ครับ
โอ้แม่พันธุ์ที่ชมพู
ครับเรามาตัวนี้
สีเหลืองๆนี่คือควายรุ่น
ควายรุ่นครับ
เออ เป็นไงครับใช้ไอสูตรพ่อพันธุ์แล้วเป็นไงมั่ง
ดีครับ
เจ ที สมาร์ทบัฟ ช่วยอัปราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
น้ำเชื้อมันดีฮึกดีครับ
เหรอ
ครับครับ ผสม ทับทีสองทีก็ติดครับ
อ๋อ
เพราะมันแข็งแรงดี
น้ำเชื้อแข็งแรงไหม
แข็งแรงครับ
แล้วแล้วรูปลักษณะควายเป็นไงมั่งกินแล้ว
อ้วนครับ
อ้วนดี
ครับ
สูบไหมเวลาคุม
ไม่สู้ครับ
คุมฝูง
ไม่ไม่ไม่สู้ครับ
เออ นี่นะครับ อ่าลุงเอียดเขาใช้สูตรอ่าสี อ่าน้ำเงินนะครับเป็นสูตรพ่อพันธุ์อ่ากับควายพ่อพันธุ์ของลุงเอียดแต่ว่าเขาใช้ครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรพ่อพันธุ์สูตรควายรุ่นแล้วก็สูตรแม่พันธุ์นะครับใช้ครบหมดเลย
ครับ
เออ แล้ว อ่าพวกควายรุ่นเป็นไงแม่ลุงเอียด
มันก็ดีครับมันกินกับกินหญ้าดีมัน
เก่งไหมกินหญ้าเก่งไหม
กินหญ้าเก่งครับ
เอออ้วนดีไหม
ครับอ้วนดีครับ
เออ แล้วแม่พันธุ์มีตัวไหนที่ใช้ใช้แล้วเป็นไงบ้างครับแม่พันธุ์
มันก็ดีครับ
น้ำนมเป็นไงบ้าง
น้ำนมดีครับ น้ำนมดีออกดีครับ
อืมแล้วแล้วแล้วเวลาผสมพันธุ์ล่ะเป็นไงมั่ง
แข็ง มันก็ดีอ่ะมันตีมันจะติดง่ายอะครับ
ติดง่ายไหม
ครับ
เออ ปกติแล้วแม่พันธุ์ก็ไม่มีตัวไหนที่มีปัญหาเรื่องอันนี้เนาะ
ครับ
ก็ให้กินไปตามสูตร
ตามสูตรของเขา
เออ
มันก็กินดีอ่ะ ควายก็อ้วนท้วนดี
อืมเป็นเป็นไงครับประทับใจไหม
ครับประทับใจ
อืม
ดีดีใช้ได้
แล้ว มีคนที่ยังไม่เคยใช้แล้วอยากจะแนะนำเขาใช้ไหมครับ
ครับ อยากแนะนำครับ แต่มีบางคนโทรมาเหมือนกัน
เออ
ว่าจะติดต่อได้ยังไงบอกก็นนโทรไปหา
<laughs>
<laughs> ที่เขา
เออ
ไอ้ โฆษณาโน่น
เออช่วงโฆษณาจะมีเบอร์โทรขึ้นเนาะครับนะ
เออ ช่วง ครับ ครับ
เออ
มันใช้ดี
อืม ท่านผู้ชมครับ อขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คืออผลิตภัณฑ์นะครับมาจากที่เดียวกันกับ เจ ที Smart Buff นะครับมาใหม่ครับเป็นของวัวนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ ตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในร่างกายนะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างปรับประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารในร่างกายนะครับตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับกินได้เฉพาะวัวเท่านั้นนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ สำหรับวัวหนึ่งตัวนะครับสองช้อนอ่าหรือน้ำนะครับ ห้าสิบลิตรนะครับอ่าสองช้อนน้ำห้าสิบลิตร อ่าหรือจะผสมกับหญ้ากับอาหารเม็ดก็ได้นะครับหรือจะให้วัวทั้งฝูงเลยนะครับ อ่าวัวทั้งฝูงก็คือซองนี้นะครับห้าร้อยกรัมนะครับห้าร้อยกรัมก็คืออ่าใส่น้ำได้ สองพันห้าร้อย ลิตรนะครับซองนี้นะ ราคาก็คืออ่าสามร้อยเก้าสิบบาทครับผม เจ ที Smart Buff อ่าทุกท่านรู้กันดีนะครับตัวนี้เป็นสูตรควายรุ่นสีเหลืองนี่นะครับช่วยในเรื่องของอ่าระเบิดโครงสร้างนะครับขยายโครงสร้างเพิ่มพูนกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ควายเนี่ยเจริญอาหารกินอาหารดีนะครับ ตัวนี้ถ้าอ่าอย่างอย่างเจ้าอะไรนะทองจูเนียร์นะครับทองจูเนียร์เนี่ย อ่ารุ่นนี้นะครับตั้งแต่ ยานมแปดเดือนยันสามขวบกินสูตรนี้ได้นะครับกำลังคุ้นอยู่นะครับกินตัวนี้ทำให้ควายเนี่ย ระเบิดโครงสร้างนะครับจะเจริญเติบโตได้ กว่าปกติดีนะครับตัวนี้สูตรพ่อพันธุ์คือสูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อนะครับไม่ทรุดโทรมนะครับขณะที่เราจะคุมแม่ อยู่กี่แม่ก็ช่างนะครับจะไม่ซูบผอมนะครับ สำหรับน้ำเชื้อสเปิร์มนะครับบำรุงสเปิร์มนะครับไม่อ่อนแอผสมติดง่ายนะครับแล้วก็เรายังมีแม่พันธุ์นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ท่านผู้ชมใช้ดีมากนะครับซื้อแล้วซื้อซ้ำนะครับสูตรนี้คือสูตรแม่พันธุ์นะครับช่วยในเรื่อง ของการทำให้แม่พันธุ์เนี่ย ที่ไม่ขึ้นสัตว์นะครับก็กินปุ๊บก็สามารถขึ้นสัตว์ได้หรือถ้าไม่ค่อยติดนะครับกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ติดง่ายด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไปฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์ของควายแต่ละตัวเนี่ยบางตัวดูสมบูรณ์นะครับแต่ว่าระบบภายในเขาไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูนะครับ ทำให้ทับติดง่ายแล้วก็พอทับติดแล้วก็จะบำรุงลูกในครรภ์ด้วยบำรุงน้ำนมของแม่ด้วยนะครับลูกเกิดมาก็จะได้ดื่มน้ำนมที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ลดการแท้งได้ด้วยนะครับลดการแท้งได้ด้วย สูตรนี้สูตรแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับของควายนะครับเจทีสมาร์ทบัฟเนี่ยครับ คุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับ เพิ่มน้ำนมอ่าและโตไวนะครับ สร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้าง ระบบสืบพันธุ์ดี ผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดี สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ อ่าตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับ แล้วก็ สามสูตรนะครับ สูตรแม่พันธุ์ สูตรพ่อพันธุ์ แล้วก็สูตรควายรุ่นนะครับ กระปุกละสามร้อยเก้าสิบบาท ซื้อครบสามกระปุกนะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ แถมเชือกสนสะพายอีกหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ สูตรควายแซบนะครับ กระปุกใหญ่สีส้มนะครับ กระปุกละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ซื้อครบสองกระปุกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ แถมเชือกสนสะพายนะครับ อ่าหนึ่งเส้นนะครับ อ่าผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับ ซองละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ซื้อครบสามซองลดทันทีครับ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับ แล้วก็แถม เชือกสนสะพายอีกนะครับ หนึ่งเส้นนะครับ เป็นเชือกเส้นใหญ่นิ่มนะครับ มาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ไม่ ไม่นั่นก็เราลองเอาไปใช้กันก่อนก็ได้ครับ
อืมก็ลองก็ลองใช้ดูเนาะ
ลอง ครับลองใช้กันดู
เออลองเปิดใจใช้ดูนะครับ
อ่า
เจ ที Smart Buff
ครับ
อ่าเป็นอาหารเสริม
อาหารเติมของควาย
สำหรับควายโดยเฉพาะนะครับ
ครับ
คลิปนี้นะครับฝ่ายชาแนลชัยมงคลนะครับ ก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับลุงเอียดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ